จะเริ่มใส่ ซี พี ยู นะครับ เป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ Generation สิบเอ็ด ก็แกะออกมา เขาจะมีช่องให้จับนะครับ จะได้ไม่โดนมือ ไม่โดนไขมัน เสร็จแล้วก็เปิดซ็อกเก็ต จะทำหล่นนะครับ ฮะ ฮะ เปิดซ็อกเก็ตง้างขึ้นมานะ ง้างเปิดขึ้นมา เออ เห็นไหม มันจะมีร่องให้พร้อมเลย มีเขี้ยว นะ พอดีพอดี ก็ใส่ลงไปตรงๆ เห็นไหม มันจะลงล็อกพอดีเลย นะ เสร็จแล้วเราก็กดปิด เนี่ย กดปิดนะ ชึบ แล้วก็ล็อกเข้าที่เดิม ฝาครอบ ซี พี ยู ก็จะเด้งออกมา นะครับ เสร็จแล้วขั้นต่อไปเราก็จะใส่ heatsink heatsink นี่เขาจะมี ซิลิโคน นำความร้อนติดมาให้แล้วที่แผ่นทองแดง ก็จะดูซ็อกเก็ตนะ ก่อนใส่เราก็ดูก่อนว่า ช่องเสียบพัดลมอยู่ตรงนี้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดสายไฟก่อน สายไฟ อยู่ตรงนี้ เราต้องเปลี่ยน จัดสายไฟให้เข้าที่ก่อน ทำไมสายไฟมันยาวจัง ถ้ากลับหัวกลับหางก็ไม่สวย จะจัดสายไฟยังไง ไม่ให้น่าเกลียด ไม่ให้รุงรังด้วย ก็คงได้อย่างนี้ล่ะ ก็จะมีตัวล็อก สี่รู นะ จึ๊บ จึ๊บ มันจะดังคลิกนะ เสร็จแล้วก็อีกทะแยง เสร็จแล้วก็บิดล็อก นะครับตอนนี้ ซี พี ยู ก็เข้าเรียบร้อยแล้ว ร้อย จัดสายไฟนิดหนึ่ง นี่ heatsink โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ใส่ ซี พี ยู ใส่ heatsink เสียบสายพัดลมแล้ว ต่อไปก็ ใส่แรมครับ ก็แกะแรมออกมา แรมตัวนี้ สิบหกกิกะไบต์ ตัวละสิบหกกิกะไบต์ใส่สองตัวก่อน อ้าวแกะยังไงล่ะ อ่ะ สิบหกกิกะไบต์ใส่สองตัวเขี้ยวมันจะบากพอดีพอดีนะ เพราะนั้นจะไม่ใส่ไม่ผิดหรอก ต้องกลับข้างอย่างนี้ เพราะเขี้ยวมันอยู่ตรงนี้แล้วก็ง้างก่อน อันนี้คือ เอ สอง เขาให้ใส่ เอ สอง ก่อน socket เอ สอง first เห็นไหมมาดังคลิกเรียบร้อย ตกลงเราใส่แรม เอ สอง เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราจะใส่ บี สอง ไม่ได้ทำงานสอดคล้องกัน นี่ นะ อันนี้ก็แรมจะซื้อเป็นชุด ซื้อรุ่นเดียวกัน เพราะนั้นหันเขี้ยว ต้องต้องอย่างนี้ นะ ตกลงเข้าเสร็จแล้วก็กดล็อกเข้าไป โอเค อ่า เห็นไหมพอกดเข้ามันก็จะล็อกดังคลิกคลิก ตกลงเป็นอันเรียบร้อย ใส่ ซี พี ยู ใส่แรม อันต่อไปก็จะใส่ เอส เอส ดี เอ็ม ทู เอ็ม ดอท ทู นะครับ อันนี้จะเป็นตัวบูต เป็นตัวบูต Windows จะเป็นที่เก็บ Windows แผ่นนิดเดียว ห้าร้อยกิกะไบต์ เก็บได้เหลือเฟือ อ่ะเปิดตรงไหนอ่ะ อ่ะตรงนี้ นี่ เขาจะให้ใส่สล็อตอันแรก สล็อตนี้เขาจะเขียนนะ เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ จี สี่ คูณสิบหก จะใส่ตัวนี้ก่อน นะ เพราะตัวนี้มันเป็น interface พี ซี ไอ อี อันนี้เป็น SATA ไม่ใช่เส อันนี้มัน พี ซี ไอ เสียบกับ เออ หลงละ พี ซี ไอ เสียบกับการ์ดจอ สล็อตอยู่นี่ นี่ สล็อตอยู่ตรงนี้ เอ็ม ดอท ทู นะ นี่ชิป จาก manual เขาบอกว่าให้ใส่สล็อตแรก นะ สำหรับ ซี พี ยู เอ่อ Generation ที่ สิบเอ็ด เท่านั้น เฉพาะตัวนี้มาถึงทำงาน บอร์ดตัวนี้มารองรับ Generation สิบ กับ สิบเอ็ด ถ้าใส่ Generation สิบ ซ็อกเก็ตนี้ก็ใช้ไม่ได้ ก็ต้องมาใช้ซ็อกเก็ตนี้แทน นะ ตกลงเราจะใช้อันนี้ตามคู่มือ เพราะว่า เอ็ม ดอท ทู พี ซี ไอ อี ตัว Gen สี่ ซ็อกเก็ตนี้จะเร็วมาก จะเร็วกว่าอีกซ็อกเก็ตหนึ่ง อ่ะ เราก็ใส่ ใส่เข้าไปมือสั่นเว้ย อ่ะ ใส่เอียงเข้าไป เสร็จแล้วก็จะมีสกรูล็อก ล็อกตัว เอส ดี ตัวนี้ให้อยู่กับที่ อ่ะ เราก็ใส่สกรูเข้าไป แล้วก็ขันล็อก เป็นอันเสร็จพิธี ตกลงเราใส่ ซี พี ยู ใส่ heatsink เสียบพัดลมแฟน อ่า พัดลม ซี พี ยู เสร็จแล้วก็ใส่แรมเรียบร้อย นะ ไม่น่ามีอะไรผิดพลาด ใส่ หน่วยความจำ ที่เป็น primary ที่ active จะใช้ลง Windows ตัวนี้ นะ อันนี้เป็นลำโพงที่ บอกเสียงเตือนของบอร์ด จะดังปิ๊ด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 เป็นรหัส อันนี้เป็น Wi-Fi ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ยังไม่ได้ใส่การ์ดเท่านั้น ตกลงอันนี้พร้อมติดตั้งแล้ว นะ พร้อมติดตั้ง โอเค สิ่งที่ต้องทำนอกตู้ก็มีอยู่แค่นี้ละ มีอะไรอ่ะ ไม่มีแล้วนะ ครับ คงแค่นี้